สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เราจะพาไปดูไดโนเสาร์นะครับ หาวันว่างๆออกไปพักผ่อนกันนะครับ นี่มีด้วยกันทั้งหมด หกตัวด้วยกันนะครับ วันนี้มาพักผ่อนบนต้นไม้กันอยู่นะครับ ต้นไม้ที่มีดอกไม้เต็มต้นเลยนะครับ ทุกคนนะครับต้องมีเวลาพักผ่อนกันบ้าง นี่นะครับ เจ้าไดโนเสาร์นะครับ ตัวนี้ มันก็คือเจ้าไทรเซราทอปส์นั่นเองนะครับ นี่ตัวเหลืองๆส้มๆ มีสามเขานะครับ ไทรเซราทอปส์นะครับ นี่ตัวต่อไปดีกว่าเอาวางไว้ก่อนนะครับ วางได้ไหมเอานอนไปก่อน เจ้าตัวนี้นะครับ แพคิเซฟาโลซอรัสนะครับ เป็นไดโนเสาร์ที่มีหัวแข็งนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ มีกะโหลกหนาประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับ หรือประมาณ สิบ นิ้วนั่นเอง นี่มาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ มันมีชื่อว่าเซราโตซอรัสนะครับ ชื่อของมันเป็นภาษา น่าจะเป็นภาษากรีกนะครับ ซึ่งแปลว่ากิ้งก่ามีเขานะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ มันก็คือเจ้าไดเมโทดอนนะครับ เจ้าตัวนี้นี่ว่ากันว่าเป็นบรรพบุรุษแรกเริ่มของเราไดโนเสาร์ก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง มันถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อนนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ มันก็คือเสือโคร่งนั่นเอง Tiger นี่นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของมันก็คือ Tiger นั่นเอง ก็มีที่มาหลายที่นะครับ อินเดีย เอเชีย แล้วก็ทางฝั่งไซบีเรียด้วย ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นเจ้าม้าลายนะครับ Zebra นี่นะครับ เป็นสัตว์ป่าในแอฟริกานะครับ ก็เป็นที่มาของทางม้าลายด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้